ตั้ง มันตั้งไปเลยง่ายเลยตัวแมน
บ่โดยธรรมชาติควายตัวผู้มันสิออกมาเป็นตัวใหญ่กว่าตัวแม่
เฮ้ยมันเกียบสมครับเกียบสมแม่
สวัสดีครับ
ครับผม
พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่อง 4หนุ่มคุมเซิง
เหมือนมาสวัสดีครับขอบคุณผู้ชาย
บันเทิงกินเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่พาพี่พาน้องมาผสมควายงามสายพัฒนาอีกคอกหนึ่ง บ้าน โนนไซ
ย่างออกไปไว้แล้วคอก
นะครับหมู่
เพียงหัวเขาได้หลบตม
10 ครับโนนไซโนนนครหมู่ 10
อยู่หัวนี่คือห่างแท้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัด
เฮ็ดห่างแท้
แต่ซ้ำเก่ามันตัว
กาฬสินธุ์นะครับ มากับ
มันเก่าเนาะ
ทีมงานนะครับวันนี้มากับหมออันควายใหญ่นะครับ มาสิมาผสมควาย
นี่แหมนี่แหมนี่แหม
ฮะ
เอาพี่ว่าต้อง
สายพัฒนาให้เพิ่นอีกคอกหนึ่งนะครับไปพี่น้องครับตามผมไปเบิ้งครับควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่นะครับควายเพิ่น
ว่ามันเข้าไปยาก
ใหญ่ครับใหญ่ดีควายเพิ่นครับ คุณครับ
มันได้มือเฮือแม่นี่เขาทับ
23 มื้อ
มีมีดยืนบ่
23 24 มื้อ
คุณครับควายใหญ่ขนาดครับตัวใหญ่
แต่มี 21มันขึ้นตามมันแต่ว่าลูกมันเอา
ครับนี่แต่ตัวใหญ่นะครับ
มา
เบิ่ง
ง่าย
สองสามมือทำมันขึ้นบ่
พี่น้องครับ
ๆฮะ
มาสองสามมือขึ้นบ่
ผุด
บ่
มีควายอยู่4ตัวพี่น้อง
ขึ้นมาเจ้าบุญละ
ครับ ชุดกล้องผมควายใหญ่
เอาแม่เอาพี่
เบิ่งพี่น้องครับ
เอาไป
ควายพ่อใหญ่ถาขาร้อยนะครับถ้าสนใจก็มาเบิ่งนะเพิ่นได้นะครับเพิ่นขายอยู่แล้วล่ะนะครับเบาถือใจเพิ่นขายอยู่แล้วล่ะ
บ่ขายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ขาย เดี๋ยวแต่เขาจะมาอะไร
นะครับเบิ่งพี่น้องครับ โทรมัน
รอแต่กูรอแต่เขาเอาเบิ่งกันสิ
ขาย
บ่เอาลักคุณใส่
ฮะ
เอาลักคุณ
แล้วนี่น่ะ
เบิ่งพี่น้อง
เออเอาลักนี้มานี่เอาลักนี้มานี่
ฟังอยู่บ่ลังเกิด
เบิ่งพี่น้องครับ
บ่บ่ฟัง นี่ตีได้เลยลักนี่
จะเฮ็ดไหม
เพิ่นเลี้ยงควายอย่างไรคือตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ควายเพิ่นพี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ
เขาก็ดึงข้อมาใส่เสานี่ก็เสานะ ตีใส่นี่ ก็ดึงข้อมาจูใส่ท้ายกระโปรงนะ
เดี๋ยว
เบิ่งควายเพิ่นครับขี้ตมก็หลายโอ้คนนะ
นั่นน่ะ มันบ่เสียบ่
บ่ตีตะปูใส่นี่
ควายเพิ่น ยามฝนพี่น้องยามนี่
เสียอยู่บ่
สั่งเสียว่ากันไม่ดี ก็ได้ใส่ทาง
คนนะครับ ควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ ก้อนที่ผสมควายนะครับก็ต้องเฮ็ดคอกสะก่อน
นี่ซ่องมัน
เฮ็ดซองให้ควายสะก่อนนะครับพี่น้องถ้าบ่มีอันเฮาบ่ได้มีเหล็กมีหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดซอง นะครับเบิ่ง
บ่เสียบนะเสียบมามัดนะ
พี่น้อง ต้องเฮ็ดซองต้องสร้างซองนะครับ ทุกคอกทุกอย่างควรมีซองไว้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายพี่น้องครับ ซองก็บ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายๆนะครับ เพื่อกับความสะดวกสบายของหมอที่เพิ่นมาผสม นะครับความรวดเร็วพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดยากนะครับเฮ็ดง่ายๆ นะครับเอาไม้ไผ่กับนะครับ บ่ได้เฮ็ดยากครับ ควรมีนะครับทุกข้อควรมีซองไว้นะครับเพื่อควาย
แย่งหัวหล่อได้นี่คนบ่เข้ากันนี่
ฉีดยาฆ่าพยาธิหรือเนี่ยไม่ต้องใส่ซองใส่หยังไว้ นี่ครับพี่น้องครับนี่นะครับตัวนี้ครับเพิ่นสิผสมนี่ครับ ใหญ่บ่พี่น้องว่าผมนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ซอยผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงควายได้ครับนี่ไม่ธรรมดาได้ครับนี่ หญิงแกร่งที่ได้นี่ นี่ผู้ช่วยควายใหญ่ได้นี่ นี่นะครับนี่นะมาเบิ้งเอาครับผู้ซอยควายใหญ่นี่ นี่เก่งขนาดไหนพี่น้องว่า นะครับบ่แม่นแต่ไม่ยิงผู้ชายนะครับมันยิงก็เลี้ยงได้ครับเลี้ยงควายพี่น้องขอให้มีใจฮัก ในการรักเกษตรทำเกษตรพี่น้องครับ เฮ็ดได้เบิดผู้เฒ่าก็ได้ครับวัย60 70ผมก็เห็นเลี้ยงอยู่
แก่ไว้ขนาดนั้น
เบิ่งพี่น้องครับ ควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นคอกเพิ่นกับว่าเฮ็ดคอกบ้านๆครับ กำลังเสียควายเขาซอง พี่น้อง เบิ่งครับ ควายเพิ่นกับตัวใหญ่ได้อครับ พี่น้อง นี่นะครับที่ผสมตัวนี้ยาวใหญ่เพิ่นนะครับเบิ่ง ควาย2 ปี พี่น้องว่าใหญ่บ่ครับเบิ่งครับ
ใหญ่
เบิ่งพี่น้องครับ ควายเพิ่นตัวใหญ่นะครับไปผมไปสิพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ กำลังทำล่างทำความสะอาดพี่น้องครับ
กล้วยอะไรว่าจะผิดคนแท้
เบิ่งพี่น้อง ใหญ่บ่ครับจนสุด ครับจนสุดกล้องพอได้ครับควายตัวนี้ นะครับเพิ่นเลี้ยงควายสายพัฒนาสายงามควายเพิ่นเลี้ยงแต่ตัวงามๆ พี่น้อง ไม่ถามมีเบอร์โทรป่ะเนี่ย
นี่ตัว
เบอร์ใดครับเบอร์ใด
065
065
376
376
3304
3304พี่น้องผู้ใหญ่ทา นะครับถ้าพี่น้องโทรมาเด่นน้ำเพิ่นกะ นะครับมาเบิ่งควายเพิ่นนะครับ ควายสายพัฒนานะครับ ใหญ่ได้ควายเพิ่นครับเพิ่นสูงตัวนี้ก็440ขึ้นมาแล้วเข้าควายตัวนี้ก็ได้ ควายแม่สาวกำลังสิผสม นะครับเบิ่งพี่น้องครับ ควายเพิ่นนี่แต่ตัวใหญ่ๆ นะครับแต่ว่าขี้ตมหลาย ครับก็ธรรมดาครับช่วงนี้มัน ยามฝนพี่น้อง พี่น้องครับ ตัวนี้แม่เนี่ยกับบักไงครับพี่น้องครับเบิ่งครับสุดกล้องผม
มันจังเดือนแล้วบักน้อย
พี่น้อง
จังเดือนแล้ว ฮะ
เบิ่งพี่น้อง ควายเพิ่น
แต่มันขึ้นจากไอ้นี่บางอีกเครื่องอย่างเดียว
ใหญ่ยาว อ้วน เลี้ยงควายยังไงบุเลี้ยงอ้วนก็ดอกกระเดียควายเพิ่นพุ่นนะ
บ่ควบเลย มันจังเดือนแล้วพ่อปีไป นี่บางเดียวนี่ ฮะ มันอายุเท่าไหร่แล้วบักน้อย นี่วะ ประมาณ7 เดือน
เพิ่นควายเพิ่นครับ
7 เดือนกว่าจะเข้าแปด
ชุดกล้องผมได้ควายเพิ่นครับ
เรื่องเรื่องเป็นไง อย่าดึงเด้อ
ไปไปไปเม้นกี่ตมนี่เม้นกี่ตม
จับพ่วงตัวขันกล้วยพันธุ์ไทยของเขาแท้ๆรอดที่รอดได้เบิดที่นี่ ออกได้เบิดบ่นี่ ออกเลยออกเลยนะจำบ่ได้กินมันได้นี่
นะครับลูกเพิ่นครับ
รอดออก
ใหญ่ยาวบ่ครับ
มองให้มันตาม
เบิกแข้งขาพี่น้องครับ
มองให้มันสูงเต้นด้วยหมดทางมองห้ามองก็รอดเลยนี่ หัวเข้าขั้น
ลูกเพิ่นใหญ่ครับ ก็ได้ แล้วจักเดือนแล้วพ่อตัวนี้ไอ้สา
ฮะ
จักเดือนตัวนี้6 เดือน
สมเด็จเขาขาย200,000ตัวนี้
6 เดือนพี่น้องควาย6 เดือน
ไอ้เกี่ยวของไหลนี่แห้งไหล
เบิ่งพี่น้องครับกำลังสี ผสมเทียมนะครับ โดยหมออันควายใหญ่นะครับเลาะนี่เพิ่นสี นะครับเพิ่นสิผสมให้ นะครับ
ลูกแล้วล่ะติดเด้อ
นี่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ
เด้อ
ไปได้เป็นของแท้ให้เรา จากพวกนี้ด้วยกันนี่
กดลัง
กดลัง
ควายใหญ่นะครับจนสุด
ลงหลัง
เกิน
กล้องผมคุณนะครับ
20,000เด้
ฮะ จัก
สิแม่น
ไปที่อยู่แล้ว
หวานนี่เหี่ยวซื้อกับน้ำ
บางท่านซื้อมาท่านเปลี่ยนตัวน่ะ
ฮะ
เราสั่ง
พี่น้อง
ของแท้บอกข้ออยู่นี่จะโค้งอยู่นี่
เหี่ยวซื้อกับ
มากันยามาโค้งคนนี้ น่ากลัว
ลูกเด้อล่ะติดเด้อ ติดกับแม่ ลูกแม่
คุณเดี๋ยวมือว่ามาหากล้วยเมื่อบ่าย 3
เบิ่งพี่น้องครับ
เขากินข้าวแล้วพูดฟ้าส้มหมุนนี่พูดส้มหมุน ไปว่าจะตัว
ได้แล้วบ่หมอ แล้วเหรอครับหมออันมาแล้วเหรอโอ้แน่นอนครับ เก่งหมออันครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับ
มันแต่ว่าตี
เบิ่งพี่น้องครับ ผสมยังก็ครับ
แม่
เสียเบิ้ม
เสียเบิ้มพันล้านนะครับนี่พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง4หนุ่มคุมเซิงนะครับบันเทิงกินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับทีมงานหลายๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจติดตาม ช่อง4หนุ่ม คุมเซิงเสมอมานะครับ
อย่าอะไร
เรื่องพี่น้องครับก็ ทีมงานก็สีหาคลิปดีๆนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ
อย่าพูด
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
ยำเนี่ยยำ แล้วหมด